คิดสภาพท้อง 8 เดือนไปเดินบนไซต์อย่าง การเป็น agent ไม่ยากค่ะแต่จะทำยังไงให้เราเป็น agent ที่แตกต่าง ดูแลจัดการยังไงให้มันเกิดผลประโยชน์ได้มากสุด หวานชอบหวานอินคือหวานอยู่ตรงนี้แล้วหวานมีความสุข จริงๆหวานจบวิศวกรรมศาสตร์สาขาระบบควบคุมและเครื่องมือวัดค่ะก็คือเป็นสาขาที่ออกแบบระบบอัตโนมัติที่ไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเป็น System Engineer พอเราเรียนจบอะค่ะเราทำงานที่แรกเราซื้อคอนโดเพื่ออยู่อาศัยเองพอเราซื้อไปเองเนี่ยแล้วเรามีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศเราก็เลยเอาห้องของเราเนี่ยออกมาปล่อยเช่าพอเรารู้สึกว่าการลงทุนอสังหานี่มันน่าสนใจดีเนาะอยากจะเพิ่มจากตอนแรกเราลงทุนแค่กรุงเทพก็ไปที่พัทยาไปที่ระยองเราก็สามารถทำงานประจำของเราไปด้วยแล้วก็การลงทุนมันก็เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องมันก็ใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ในการไปดูแลคนเช่าไปแต่งห้องหรือว่าหาคนเช่าเนี่ยค่ะ พอทำงานอยู่นะคะคือด้วยความที่เป็นวิศวะมันจะต้องไปที่ไซต์ตลอดเวลาก็จะมีความเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่งแล้วตอนนั้นเราท้องแล้วคือคิดสภาพท้อง8เดือนไปเดินบนไซต์อย่างนั้นก็รู้สึกว่าแบบอยากทำอะไรสักอย่างที่เรามีเวลาด้วยแล้วก็ไม่อันตรายด้วยก็พอคลอดลูกออกมาแล้วเราก็กลับไปทำงานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากอยู่กับลูกเราอยากเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพเราอยากเลี้ยงด้วยตัวเองก็เลยตัดสินใจลาออกเลยค่ะ สิ่งที่ช่วยเราได้นะตอนนั้นก็คือเงินที่ได้จากส่วนต่างของคอนโดที่เราซื้อไว้ลงทุนนะคะทำให้พอเราออกมานะตอนนั้นเรายังพอมีเงินที่เสมือนเงินเดือนประจำที่เราได้อยู่แต่ว่าตอนนั้นมันก็ไม่ secure เพราะว่าบางเดือนถ้าตรงไหนไม่มีคนเช่ากลายเป็นว่าเงินมันก็จะน้อยลงมากๆเราจะทำยังไงให้มัน secure มากขึ้นก็เริ่มศึกษาความรู้เพิ่มเติมหา connection เพิ่มเติมหรือว่าลงทุนเพิ่มเติมค่ะ พอเรามีเวลาว่างมากขึ้นเราก็เลยได้เข้าไปศึกษามากขึ้นเริ่มเข้าเรียนสัมมนาหาสัมมนาอะไรที่สามารถต่อยอดให้เราไปได้เร็วมากขึ้นมาจากประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะเพราะว่าเราปล่อยเช่าห้องจำนวนเยอะมากคือเราไปดูเลยเราไป survey เลยว่าที่นี่คนอยู่อาศัย occupancy เท่าไหร่นะเราก็มานั่งนับราวตากผ้าเองไปดูว่าแบบคนเข้าออกเยอะไหมหรือว่าแถวนั้นมีตลาดหรือว่ามี key success อะไรที่ทำให้คอนโดเนี้ยน่าจะปล่อยเช่าได้แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจนอกจากของเราเองมีของเพื่อนแล้วมีของนักลงทุนเราก็ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละพอมันมีจำนวนทรัพย์มากขึ้นมันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่แบบทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ พอหวานเข้าไปอยู่ใน community นักลงทุนนะคะหวานก็ถูกเชิญไปเป็น speaker ฮ่องกงมาเลเซียบ้างเนี่ยค่ะก็พูดในเรื่องของการลงทุนในเมืองไทยเพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วการลงทุนในเมืองไทยเป็นการลงทุนที่มีเสน่ห์มากๆทุกคนเขาชอบเพราะว่าหนึ่งคือคอนโดก็ดีส่วนกลางก็ดีการคมนาคมก็ดีราคาก็ดีด้วยผลตอบแทนก็ดีอีกคนฮ่องกงเขาก็เลยชอบมาลงทุนในเมืองไทย topic ที่หวานไปพูดส่วนใหญ่ก็คือเรื่อง property management ค่ะก็คือการดูแลจัดการคอนโดให้เช่า Property Manager คือถ้าต่างชาติตรงนี้เขาจะรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ เป็นเหมือน partner เป็นคนคนหนึ่งที่จะทำให้การลงทุนของเราประสบความสำเร็จ คือบางคนเขานึกว่าProperty Manager คือแค่มาดูแลจัดการผู้เช่า ระหว่างที่มีสัญญาเช่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ Property Manager มีหน้าที่ตั้งแต่มันจะมี criteria อะไรบ้างที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ว่าแบบคอนโดที่นี่ปล่อยเช่าได้แน่นอนนะ ซึ่งการดูแลจัดการคอนโดให้เช่าค่ะ มันก็มีตั้งแต่จะเลือกซื้อยังไงให้ปล่อยเช่าได้แน่ๆ หรือว่าเราจะออกแบบคนเช่าประเภทไหนเราควรแต่งห้องแบบไหน ปล่อยเช่าตรงไหน ค่าเช่าควรเป็นเท่าไหร่จนกระทั่งแบบว่าถ้าได้ผู้เช่าแล้วทำสัญญายังไงให้ครอบคลุมให้ห้องไม่เสียหาย แล้วพอผู้เช่าเก่าย้ายออกเราจะหาผู้เช่าใหม่เข้ามาทดแทนเนี่ยภายในระยะเวลาสั้นๆได้หรือเปล่า ลูกค้าส่วนใหญ่ของหวานตอนแรกๆคือมาจากต่างชาติทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าต้องนึกสภาพนักลงทุนต่างชาติค่ะเขาไม่สามารถบินมาเพื่อตรวจ defect ห้องได้บินมาแต่งห้องทีนึง ถ้ามีลูกค้าอยากเช่าต้องบินมาครั้งหนึ่งเนื่องจากแบบเวลาก็ไม่ได้แล้วคือค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้นเขาเลยอยากหาคนที่เป็น partner ของการลงทุนในเมืองไทยให้กับเขา หวานก็เลยตอบโจทย์เขาในเรื่องนี้ค่ะ เราเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมีอีกหลายเรื่องที่คนเขาไม่ค่อยรู้ คนที่เป็นนักลงทุนอ่ะเขาอยากได้เหมือนคู่มือในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อันนึงเนี่ยเขาจะต้องรู้ตั้งแต่ต้นจนจบ มันก็เลยบอกโอเค ถ้างั้นหวานขอเขียนตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่เราทำมาเองจริง 12 ปีเป็นการไปเป็น speaker ที่ประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศไทย สอนแล้วก็มีเปิดคอร์สสอน property management ด้วย แล้วก็เอาประสบการณ์ทุกอย่างนี้รวมกันยำมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ สมัยนี้ค่ะ การที่จะเข้าถึงนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ผ่านทางยูทูบเบอร์ผ่านทางวิดีโอมันก็จะให้ความเข้าใจได้มากกว่า นักลงทุนนะคะเขาต้องการคนที่มาให้คำตอบตรงนี้ ซึ่งหวานก็จะอยู่ตรงนั้น เขาอยากได้คำตอบเมื่อไหร่เขาก็เข้ามาแล้วหวานก็จะให้คำตอบค่ะ การเป็น agent ไม่ยากค่ะ แต่จะทำยังไงให้เราเป็น agent ที่แตกต่าง คุณสมบัติที่หวานแบบเน้นย้ำกับทีมมาก ๆ เลยข้อแรกก็คือ empathy การเข้าใจลูกค้า เข้าใจลึก ๆ ว่าลูกค้าแต่ละฝ่ายต้องการอะไรกันแน่ อันดับถัดมาก็คือเรื่อง value เราจะเพิ่ม value อะไรลงไปในการจบดีลนี้ได้บ้าง เราก็จะสามารถทำให้ดีลนี้จบได้ง่ายมากขึ้นค่ะ พอเขาเป็น agent อ่ะเขาก็จะได้ผลตอบแทนเป็นแค่ค่าคอมมิชชั่น แต่คราวนี้จะทำยังไงให้เขาได้มากกว่าแค่ค่าคอมมิชชั่น ก็คือมันจะมีการดูแลรักษาระหว่างทาง การเข้าไปบำรุงรักษา มันก็จะมีค่า service fee หรือว่าการ planning ขายซื้อเข้าขายออกเหมือนเป็น consult ให้กับนักลงทุน ต้องเข้าใจทุกกระบวนการของการลงทุนอสังหา ซึ่งหวานมั่นใจอยู่แล้วว่า agent อ่ะมีอยู่แล้ว แต่คราวนี้เราจะทำยังไงให้ลูกค้าหรือว่าคนที่เป็นนักลงทุนเชื่อใจเรา ในทุกๆ ครั้งมันจะมีการจ่ายเงิน แล้วก็ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราสามารถเอา value ของเราอะไปช่วยเขาตรงไหนได้บ้าง หรือบางทีเขาเป็นอยู่แล้วเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ค่ะ เพราะไม่ได้แบบเรียกตัวเองว่าเป็น property manager เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ในเมืองไทยเขาจะรู้สึกว่า property management คือนิติบุคคลที่ดูแลคอนโดที่เราแบบซื้อหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วของเราคือ property management สายนักลงทุน คือเราดูแลจัดการ property ให้กับนักลงทุนไม่ได้ให้กับตึกอาศัยที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะในทุกๆกระบวนการมันก็จะมี profit ซ่อนอยู่ในนั้น ผลตอบแทนที่เราควรจะได้เป็นผลตอบแทนที่มาจากการทำงานที่เราทำให้เขาค่ะ คือตอนนี้หวานก็รู้สึกว่าหวานชอบหวานอินคือหวานอยู่ตรงนี้แล้วหวานมีความสุขเรารักงานบริการอยู่แล้วพอเข้ามาตรงนี้มันเลยไม่ได้ยากมากยิ่งเรามีคุณสมบัติ empathy ลูกค้าไงค่ะเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วลูกค้าเนี้ยต้องการอะไรลูกค้าคนนี้ต้องการอะไรเราสามารถเอางานบริการของเราไปจับแมทคือหวานรู้สึกว่าหวานเก่งในเรื่องของการจัดการมากๆหวานรู้ว่าจะต้องทำยังไงดูแลจัดการช่างคนไหนเข้ามาเวลาไหนดูแลจัดการยังไงให้มันเกิดผลประโยชน์ได้มากสุดพอมันทำได้ผลลัพธ์ดีหวานก็รู้สึกว่าเอ้ยหวานภูมิใจว่าแบบหวานมีความสามารถในการทำสิ่งใหม่ๆทำให้มันสำเร็จทำให้มัน success เนี่ยก็จะรู้สึกอิ่มเอมขึ้นไปอีกสิ่งที่หวานทำคือความมั่นคงความต่อเนื่องในการดูแลลูกค้าของหวานเพราะหวานมองว่าหวานคือเจ้าของห้องคนหนึ่งที่ดูแลเขาดูแลการลงทุนของเขาเพราะฉะนั้นคือหวานจะไม่ทิ้งเขาไปในระหว่างทางเราเข้าใจนักลงทุนเราไม่ได้มาแค่ take profit เฉพาะบางส่วนแต่คือเรามาช่วยแก้ปัญหาตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นจนจบคือเขาจะมีเราเป็นแบบ partner คู่แท้คู่ชีวิตเขาไปค่ะ อ๋อได้ค่ะโอ้พี่ยังไม่ cut เลย <laughs> Best seller แล้วค่ะตั้งแต่วันถัดมาที่วางแผงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ